ไปดูการถอดบทเรียนตั้งแต่มีการโจรกรรมนะคะทองไปเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะผู้ว่าการสงขลานะคะนำทีมค่ะประชุมถอดบทเรียนปล้นร้านทองนะคะเพิ่มมาตรการให้กับร้านทองแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดค่ะ จากกรณีเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยเหตุปล้นร้านทองในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโจรสามารถชิงทองคำน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ ล่าสุดค่ะทางตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็ได้เชิญผู้ประกอบกิจการร้านทองในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.หาดใหญ่และสภ.คอหงส์มาร่วมประชุมเพื่อรับฟังมาตรการการป้องกันความปลอดภัยของร้านทองนำโดยพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยรองผู้บังคับการจังหวัดสงขลาโดยมีผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่ผู้กำกับการสภ.คอหงส์ประธานชมรมร้านทองหาดใหญ่ผู้ประกอบกิจการร้านทอง ห้าสิบหก ร้านเข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดเผยว่าการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบกิจการร้านทองและแนะนำมาตรการการรักษาความปลอดภัยอย่างรัดกุมที่สุดเนื่องจากร้านทองถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงในการที่คนร้ายจะก่อเหตุโจรกรรมพร้อมการปรับกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตรวจตราเข้มข้นมากขึ้นและหากำลังอื่นมาเสริมสร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยรูปแบบของการประชุมนอกจากจะเป็นการปรึกษาหารือแนวทางการร่วมกันแล้วนะคะก็ยังมีการนำวิดีโอ case study เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ ทั้งในพื้นที่นะคะแล้วก็ทั่วทั้งประเทศค่ะรวมทั้งคำให้การวิธีการต่างๆที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุมาแนะนำแก่ผู้เข้าร่วมการประชุมทั้งวิธีการป้องกันและเมื่อเกิดเหตุแล้วไม่ว่าจะเป็นวิธีการสังเกตพฤติกรรมคนร้ายกลวิธีที่ใช้ในการก่อเหตุอาวุธที่ใช้และขั้นตอนการดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อรักษาความปลอดภัยให้รัดกุมที่สุดค่ะ